สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรินดาโอจันทร์ เจ้าของศูนย์สพกเครือข่ายด้านปศุสัตว์ ศูนย์สพกตั้งอยู่เลขที่ 9 หมู่ที่ 7 ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก มีเนื้อที่โดยรวมทั้งหมด 6 ไร่ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่ 1 สำหรับสร้างบ้านเรือนจำนวน 2 ไร่ ส่วนที่ 2 สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานจำนวน 2 ไร่ และส่วนที่ 3 สำหรับปลูกหญ้าแพงโกราจำนวน 2 ไร่ค่ะ
เมื่อก่อนครัวเรือนทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว คือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพียงอย่างเดียว ส่วนใหญ่จะใช้สารเคมีเป็นหลัก ทำให้มีต้นทุนที่สูง และมีกำไรค่อนข้างต่ำ ไม่สามารถกำหนดราคาขายได้อย่างที่ต้องการ ปี 2557 ได้เข้ารับการฝึกอบรมการเลี้ยงสัตว์ จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสามเงา ตลอดจนการศึกษาดูงานเพื่อนบ้านที่ประสบความสำเร็จ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้เพื่อนบ้านได้ศึกษาเรียนรู้ และอยากให้ครัวเรือนมีอาหารปลอดสารเคมี ไว้บริโภคและแบ่งปันเพื่อนบ้าน ปี 2561 ได้ขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์สปก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก ปัจจุบันในศูนย์สปก.เครือข่าย ได้มีกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน การแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านปศุสัตว์ เช่น การเลี้ยงโคเนื้อ แพะเนื้อ ไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ กระต่ายเนื้อ การเลี้ยงปลาดุก กบ ปลูกพืชผักสวนครัว และมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านปศุสัตว์ เช่น การทำแหนมตุ้ม ไส้กรอกอีสาน แหนมสันคอ แปลงหญ้าแพงโกราที่มีจำนวน2 ไร่ ใช้เลี้ยงโคเนื้อ แพะเนื้อ โดยตัดให้กินสดๆ ถ้ากินไม่ทันก็จะนำมาตากแห้ง เก็บไว้ให้สัตว์กินในคราวจำเป็น อาหารเสริมอื่นๆ ในศูนย์สปก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ เราจะทำหยวกหมักเพื่อลดต้นทุน โดยหมักหยวกไว้ 5-7 วัน แล้วนำมาผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น ปลายกระถินป่น ใบหม่อนป่น ข้าวโพดบด รำละเอียด เปลือกไข่บด หัวอาหารเข้มข้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปให้สัตว์กิน เพื่อลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ สำหรับการทำอาหารเม็ดใช้เลี้ยงสัตว์ ในศูนย์สปก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ จะใช้ใบหม่อนตากแห้ง ข้าวโพดบด ใบกระถินป่น รำละเอียด หัวอาหารเข้มข้น เปลือกไข่บด นำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน และอัดเม็ดสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ การสร้างเครือข่ายในชุมชน ศูนย์สปก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ มีการผลิตลูกไก่ไข่โดยใช้ตู้ฟักไข่สำหรับใช้เลี้ยงในศูนย์ และมอบให้แก่เพื่อนบ้านในชุมชนที่สนใจหรือจำหน่ายในราคากันเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลองลี่นำค่ะ อยู่บ้านวังหวายหมู่ที่ 7 ได้รับไก่ไข่จำนวน 5 ตัว จากศูนย์สพกเครือข่ายนางสาวปรินดาโอจันทร์ จึงทำให้ครัวเรือนได้มีไข่บริโภคตลอดทั้งปีค่ะ
ศูนย์สพกเครือข่าย ต้องขอขอบคุณกรมปศุสัตว์ที่มอบโอกาสดีๆ โครงการดีๆ ให้แก่ครัวเรือนข้าพเจ้า เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต การเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ